ธัญลักษณ์ค่ะ
หกครับ
หกทับหนึ่งค่ะ
เลขที่
ยี่สิบค่ะ
อ่า
การอินทิเกรตเป็นไพธอนเซตการหาปริพันธ์เป็นการย้อนกลับของดิฟที่จับมาหาอนุพันธ์
ดัง ดัง
จาก f prime x เป็น f x บวก c ครบครัน อินทิเกรตตัวเลข dx คำตอบเป็นตัวเลขตามด้วย x บวก c นะกัน อินทิเกรต x กำลัง n dx เอา n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งและบวก c เช่นกัน หาปริพันธ์จำกัดเขตต้องอินทิเกรตนำ a b แทนใน x หลังอินทิเกรตแล้วกัน ผล b ลบ a เป็นคำตอบหรือ answer ของฉัน การหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งบอกตรงๆเราต้องขยันเช่นเดียวกับหาปริพันธ์จำกัดเขตอย่างดีด้วยเกรดวาดกราฟพร้อมกัน กราฟเส้นตรง x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง พาราโบลาคว่ำหงายน่าทึ่ง y กำลังหนึ่ง x กำลังสองไม่เหมือนกัน จุดตัดแกน x ซ้ายขวาแทนค่า y ด้วยศูนย์ได้ x สองค่าพร้อมกัน จุดย่อนี่แหละสำคัญ x กำ x เท่ากับลบ b ส่วนสอง a ค่า y ฮาเฮได้สี่ a c ลบ b กำลังสองหารด้วยสี่ a มันมัน พื้นที่ได้แกน x เพิ่มติดลบทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น พื้นที่บนแกน x คงไว้ทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น แทน b ลงไปแทน a ลงไป เสร็จแล้วลบกันทันใดคำตอบไวไวไปตารางหน่วยคัน